สวัสดีค่ะ วันนี้สิริจะมาบรรยายคำสั่งไม่รับคำฟ้อง ตามคำสั่งศาลปกครองสูงสุดที่ 430/2563 ซึ่งเป็นคดีพิพาทเกี่ยวกับการที่หน่วยงานทางปกครองหรือเจ้าหน้าที่ของรัฐละเลยต่อหน้าที่ตามที่กฎหมายกำหนดให้ต้องปฏิบัติ หรือปฏิบัติหน้าที่ดังกล่าวล่าช้าเกินสมควร ที่อยู่ในอำนาจพิพากษาของศาลปกครองตามมาตรา 9 วรรค 1 วงเล็บ 2 กรณีขอให้ศาลพิพากษาให้ปฏิรูปที่ดินจังหวัดสุรินทร์ดำเนินการจัดที่ดินให้แก่ผู้ฟ้องคดีทั้ง 17 โดยเร็ว กฎหมายที่เกี่ยวข้องในคดีนี้ พระราชบัญญัติจัดตั้งศาลปกครองและวิธีพิจารณาคดีปกครอง มาตรา 49 บัญญัติว่า การฟ้องคดีปกครองจะต้องยื่นฟ้องภายใน 90 วันนับแต่วันที่รู้หรือควรรู้ถึงเหตุแห่งการฟ้องคดี หรือนับแต่วันที่พ้นกำหนด 90 วันนับแต่วันที่ผู้ฟ้องคดีได้มีหนังสือร้องขอต่อหน่วยงานทางปกครองหรือเจ้าหน้าที่ของรัฐเพื่อให้ปฏิบัติหน้าที่ตามที่กฎหมายกำหนด และไม่ได้รับหนังสือชี้แจงจากหน่วยงานทางปกครอง หรือเจ้าหน้าที่ของรัฐหรือได้รับแต่เป็นคำชี้แจงที่ผู้ฟ้องคดีเห็นว่าไม่มีเหตุผล แล้วแต่กรณีเว้นแต่จะมีบทกฎหมายเฉพาะกำหนดไว้เป็นอย่างอื่น การปรับข้อเท็จจริงและข้อกฎหมาย โดยการฟ้องคดีพิพาทตามมาตรา 9 วรรค 1 วงเล็บ 2 แห่งพระราชบัญญัติดังกล่าวผู้ฟ้องคดีทั้ง 17 จะต้องยื่นฟ้องคดีภายในกำหนดระยะเวลาตามมาตรา 49 แห่งพระราชบัญญัติเดียวกัน เมื่อข้อเท็จจริงรับฟังได้ว่า ผู้ฟ้องคดีทั้ง 17 ได้มีหนังสือลงวันที่ 17 ตุลาคม 2561 ถึงปฏิรูปที่ดินจังหวัดสุรินทร์ ขอให้จัดที่ดินและออกเอกสารสิทธิในที่ดินที่ผู้ฟ้องคดีทั้ง 17 ได้ครอบครองและทำประโยชน์ในเขตปฏิรูปที่ดินให้แก่ผู้ฟ้องคดีทั้ง 17 แต่ทั้งนี้พระราชบัญญัติการปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรม และกฎหมายที่เกี่ยวข้องไม่ได้กำหนดระยะเวลาในการพิจารณาอนุญาตให้บุคคลเข้าทำประโยชน์ในเขตปฏิรูปที่ดินไว้ ปฏิรูปที่ดินจังหวัดสุรินทร์จึงต้องดำเนินการพิจารณาดังกล่าวภายในระยะเวลาตามสมควร กล่าวคือ ภายในกำหนด 90 วันนับแต่วันที่ปฏิรูปที่ดินจังหวัดสุรินทร์ได้รับหนังสือร้องขอของผู้ฟ้องคดีทั้ง 17 ตามความในมาตรา 49 แห่งพระราชบัญญัติจัดตั้งศาลปกครองและวิธีพิจารณาคดีปกครอง เมื่อผู้ฟ้องคดีทั้ง 17 อ้างว่าผู้ฟ้องคดีทั้ง 17 ได้มีหนังสือลงวันที่ 17 ตุลาคม 2561 ถึงปฏิรูปที่ดินจังหวัดสุรินทร์ กรณีจึงรับฟังได้ว่า อย่างเร็วที่สุดที่ปฏิรูปที่ดินจังหวัดสุรินทร์จะได้รับหนังสือดังกล่าว คือวันที่ 17 ตุลาคม 2561 ปฏิรูปที่ดินจังหวัดสุรินทร์จึงต้องดำเนินการพิจารณาเรื่องของผู้ฟ้องคดีทั้ง 17 ให้แล้วเสร็จภายใน 90 วันนับแต่วันดังกล่าว คือภายในวันที่ 15 มกราคม 2562 หากปฏิรูปที่ดินจังหวัดสุรินทร์ไม่ได้พิจารณาเรื่องของผู้ฟ้องคดีทั้ง 17 ให้แล้วเสร็จภายในกำหนดเวลาข้างต้น ผู้ฟ้องคดีทั้ง 17 จะต้องยื่นฟ้องคดีต่อศาลปกครองชั้นต้นภายใน 90 วันนับแต่วันที่พ้นกำหนดเวลาดังกล่าว คือภายในวันที่ 15 เมษายน 2562 เมื่อคดีนี้ผู้ฟ้องคดีทั้ง 17 มายื่นฟ้องต่อศาลเมื่อวันที่ 12 ธันวาคม 2562 จึงเป็นการยื่นฟ้องคดีเมื่อพ้นกำหนดเวลาการฟ้องคดี ตามมาตรา 49 แห่งพระราชบัญญัติจัดตั้งศาลปกครองและวิธีพิจารณาคดีปกครอง